คุณวันนี้จะมาบอกนะคะ สัญญาณเตือนนะคะ โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ภัยเงียบนะ ใกล้ตัวเรานะคะ ที่ควรระวังนะคะ โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ใช่ไหมคะ เป็นโรคที่เป็นภัยเงียบนะคะ ใกล้ตัวเรานะคะ มากกว่าที่เราคิดด้วยนะ เพราะว่าบางทีเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเรานะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นหรือไม่นะคะ และในปัจจุบันนะคะก็พบว่าผู้ชายนะคะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่อันดับสามเลยนะคะ แล้วก็ผู้หญิงเรานะคะจะพบเป็นอันดับห้านั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามันมีสาเหตุอะไรมั่งที่เรานะคะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นั่นเองนะคะหนึ่งก็คือว่าอาการปวดท้องนะคะ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะ ปวดเรื้อรังปวดไม่หายแม้กระทั่งไปหาหมอทานยาแล้วนั่นเองนะคะ ก็ยังไม่หายนั่นเองนะคะสองนะคะแน่นท้องท้องอืดนะคะ ท้องเฟ้อนะคะ ทานยาเข้าไปแล้วก็ไม่หายอีกนั่นเองนะคะสามก็คือว่าน้ำหนักลดลงนะคะ โดยที่เราไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะสี่ก็คือว่าท้องผูกนะคะสลับกับท้องเสียไม่หยุดเลยนะคะ แม้กระทั่งว่าเราทานยาแล้วก็ตามนั่นเองนะคะห้าก็คือว่าอุจจาระออกมาเลือดปนนะคะ หรือว่าเป็นสีแดงหรือสีคล้ำนั่นเองนะคะหกก็คือว่าประวัตินะคะของครอบครัวเรานะคะ เคยมีอ่าเป็นมะเร็งเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารหรือว่ามะเร็งลำไส้นั่นเองนะคะ และอาจจะพบในผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนั่นเองนะคะ แนวทางการรักษาในปัจจุบันนะคะ ก็โดยวิธีการส่องกล้องนะคะลงไปนะคะในลำไส้ใหญ่นะคะ เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แน่ชัด แม้ว่าจะแสดงอาการหรือไม่มีอาการนั่นเองนะคะ และอีกแนวทางการรักษาหนึ่งก็คือว่าตรวจโดยการเอาอุจจาระที่ถ่ายออกมาเนี่ยค่ะไปตรวจนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเราตรวจเจอนะคะ ก็จะสามารถนะคะรักษาได้ทันนั่นเองนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าสัญญาณเตือนนะคะ อาการเหล่านี้นะคะ ที่จะมีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่คุณต้องระวังนั่นเองนะคะ